สวัสดีครับวันนี้พวกผมก๊อฟประดับยนต์นะครับวันนี้จะพามาชมคันนี้นะครับผมนะรถเข้าใหม่ของเรานะครับเป็น Toyota Camry นะครับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็น 2.5 นะครับตัว G นะรถปี 2012 นะครับเราขายอยู่ที่ราคา 515,000 บาทเท่านั้นนะครับนะถ้าเทียบกับราคาป้ายแดงของเขานะครับล้านกว่านะรถบอกเลยว่าลดลงมาเยอะมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันสักหน่อยนะครับว่าคันนี้มีสวิตอะไรไปบ้างแล้วหรือยังนะครับสีต้องเก็บชิ้นไหนบ้างนะครับแล้วก็ช่วงล่างน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์พวกนี้ถ่ายไปหรือยังนะครับก็เดี๋ยวมาดูโฉมภายนอกกันสักหน่อยนะครับด้านหน้านะครับก็จะเป็นกระจังแบบโครเมียมนะครับนะโครเมียมตัวโตเลยนะครับแล้วก็ไฟนะครับได้มาเป็นโปรเจคเตอร์นะครับมี daylight นะอันนี้ลูกค้าเก่าน่าจะติดเพิ่มนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับด้านล่างก็มีตัดหมอกนะครับนะตัดด้วยรอยกรอบโครเมียมนะครับก็สวยๆหรูๆไปนะครับไฟไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมขัดให้แน่นอนนะมันจะเหลืองๆหน่อยก็ตามอายุใช้งานครับโคมไฟไม่เคยเปลี่ยนรถไม่มีชนไม่มีแตกนะครับก็เลยใช้มายาวๆเลยนะก็เดี๋ยวขัดได้ไม่ใช่ปัญหาสังเกตดีๆนะครับด้านหน้าฝากระโปรงนะครับสังเกตดีๆรถคันไหนนะที่วิ่งในกรุงเทพซะส่วนใหญ่นะครับ พวกรอยเศษสะเก็ดหินต่างๆเนี่ยจะไม่ค่อยมีนะครับ ก็มันไม่เหมือนวิ่งต่างจังหวัดเนาะต่างจังหวัดมันเป็นแบบถนนดินบ้างนะครับนะถนนหินบ้างแล้วก็เจอพวก10 ล้ออะไรพวกนี้ด้วยนะครับนะผมบอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆนะอันนี้คือเดิมๆนะครับ สียังไม่เก็บงานแต่มีชิ้นเก็บงานอยู่ไม่กี่ชิ้นเท่านั้นนะครับ นะเดี๋ยวผมพาไปดูเบื้องต้นก็จะมีฝากระโปรงหน้านะครับที่ต้องทำหนึ่งนะ แล้วก็กันชนหน้าเดี๋ยวตรงนี้ผมลองขัดดูนะครับถ้าขัดออกก็ไม่ทำนะมีครับมีสองจุดนะมี2จุดนะครับซ้ายขวา นะครับของโคนเดิมๆก็เดี๋ยวนี้ลองขัดดูนะน่าจะขัดออกอยู่นะครับอันนี้ก็ได้มาเป็นแม็กอลอยนะครับขอบ17นะครับรหัสก็ 215/55R17 นะครับ อันนี้ของเดตันเหรอใช่ไหม ยางเดตันนะครับปีได้มาเป็นปีใหม่ด้วยนะได้ยางมาปี 2020 นะครับดอกยางยังเหลือๆอยู่เลยนะครับใช้ได้อีกปีกว่าๆเลยทีเดียวนะครับ นะโอเค ประตูนะครับเดี๋ยวลองขัดดูนะครับผมบอกเลยว่าสีค่อนข้างโอเคนะเพราะได้มาเนี่ยสภาพค่อนข้างดูดีเลยนะครับก็เดี๋ยวลองขัดดูนะครับรอบนึงเดี๋ยวล้างขัดรอบนึงนะครับว่าสีชิ้นไหนต้องทำไม่ทำบ้างแต่ผมดูจากคร่าวๆนะโดยประมาณเนี่ยมีทำแค่หนึ่งกัน ฝาโปรงหน้านะครับแล้วก็2คือจะเป็นประตูหลังขวานะครับ นะที่ต้องทำนะครับ แล้วก็มีลักยิ้มนิดหน่อยนะครับก็เดี๋ยวดันเอานะครับ ก็ไม่ค่อยอยากจะทำสีอะไรมากมายนะก็อยากขายรถเดิมๆนะครับมาดูด้านท้ายกันหน่อยนะครับว่าคันนี้เคยมีโดนจิ้มมาหรือเปล่านะครับมา โอ เคครับอุปกรณ์ติดรถพร้อมนะครับนะตัวลากแม่แรงอุปกรณ์ถอดล้อครบนะครับ ข้างล่างเดิมๆเลยนะครับ สภาพโอเคมากเลยนะซุ้มครับ ก็มา โอเค แกะยากหน่อย โอเคแต่ดูจากสภาพแล้วเนี่ยนะ ไม่มีชนนะครับไม่มีชนเดิมๆเลยนะครับเห็นไหม สภาพเดิมๆนะครับ แล้วก็ด้านบนนะ ดูฝาเคยแกะไหม นี่ครับ สภาพฝาเดิมๆนะครับไม่มีแกะ นะ นี่ นายดึงหลุดไปแล้วเนี่ย นะครับนี่เห็นไหม หัวเดิมๆนะครับ ไม่มีแกะนะฝาท้ายสภาพดีมากเลยนะครับก็ ทางเราการันตีอยู่แล้วนะครับรถชนหนักรถจมน้ำรถตัดต่อนะครับนะทางเราไม่รับซื้ออยู่แล้วนะครับคันนี้บอกเลยว่าสภาพสวยมากๆนะ โอเคมีกันชนหลังนิดหน่อยนะ สภาพดูดีสภาพดูดีมากนะผมบอกเลยก็ อันนี้ขนาดยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ทำสีนะครับก็ให้ไปแล้วนะ 70% นะครับสภาพสวยมากๆโอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับว่าคันนี้ได้อะไรมาบ้างนะ ไปโอเค มาต่อที่ภายในนะครับคันนี้บอกเลยว่าเป็นรถมือเดียวแน่นอนนะครับประวัติศูนย์อะไรพวกนี้ครบเลยนะ นี่ก็มีน่าจะเพิ่งเปลี่ยนไปหรือเปล่าไอ้นี่ของอะไรของบีควิกป่ะ ใช่ไหม อุ้ยไมล์อยู่ที่แสนต้นเองเหรอ คันนี้ไมล์ไม่สูงนะครับรถ กี่ปีแล้วเนี่ยปี12นี่ปี22นะรถ10ปีนะครับใช่ไหม รถ10ปีนะคันนี้ผมบอกเลยว่า สภาพดีมากๆนะครับแล้วก็ไมล์ไม่เยอะนะครับไมล์อยู่ที่แสนต้นๆเท่านั้น นะก็เดี๋ยวดูนะครับภายในฟองน้ำแน่นๆอยู่นะครับก็2ชิ้นนี้ลูกค้าน่าจะเคยเปลี่ยนมาแล้วนะสำหรับลูกค้าเก่านะครับเพราะว่าดูจากสีหนังนะครับคนละสีนะก็เดี๋ยวเราลองดูนะครับ เดี๋ยวเสริมหรือไม่ก็เดี๋ยวเปลี่ยนหนังดูนะครับก็เบาะนะครับก็จะได้เป็นเบาะไฟฟ้ามานะครับคู่หน้าเลยนะทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งนะครับแล้วก็พวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multifunction นะมี cruise control มาให้นะครับก็สามารถต่อบลูทูธได้อะไรได้นะครับนี่ครับผมดูอันนี้ผมสันนิษฐานนะจากสภาพเบาะนะครับ ดูแล้วเบาะคนฝั่งซ้ายนะคนนั่งเนี่ยน่าจะไม่ค่อยได้นั่งสักเท่าไหร่นะครับดูน่าจะแบบหนุ่มโสดสาวโสดอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคแอร์ก็ได้เป็นหน้าจอดิจิตอลนะแล้วก็หน้าจอนะครับได้เป็นนี่ใช่จอทัชปะไม่ใช่สิจอทัชเหรอเฟี้ยวเลยนะครับอ่ะมาลองดูสักหน่อย โอเค นะครับก็อันนี้นะครับมันเป็นเครื่องยนต์ตัว 2.5 เนาะเครื่องยนต์ค่อนข้างใหญ่นะครับบอกเลยว่าเวลาขับไกลๆเลยระยะทางไกลๆผมบอกเลยว่าสบายมากนะไม่เมื่อยนะครับนะเพราะว่าระบบอำนวยความสะดวกเนี่ยพร้อมเลยนะครับทั้ง cruise control ก็มีนะครับที่หนุนหลังก็มีนะครับก็ไม่เมื่อยแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวมีเก็บลายไม้นะครับภายในนะที่ผมดูนะครับ มีเก็บลายไม้นะ โอ้เป็นหน้าจอทัชด้วยนะครับ โอเคเลยนะครับ ใครได้ไปผมว่าค่อนข้างคุ้มเลยนะ นี่อะไรเอ่ย ก็คันนี้มีกล้องหลังมาให้พร้อมนะคันนี้กล้องหลังมาพร้อมนะครับก็เดี๋ยวมาลองเร่งเครื่องสักหน่อยนะเช็คดูนะครับว่าเครื่องยนต์ยังนิ่งอยู่ไหมนะครับ โอเคนะครับเครื่องยนต์ผ่านนะครับเครื่องยนต์เดินดีนะครับเดินเรียบไม่มีสะดุดนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาลองเกียร์กันดูนะครับมีกระชากมีกระตุกไหมนะ โอเคเลยนะครับ โอเค แท่นเครื่องไม่สั่นแท่นเครื่องไม่สั่นแท่นเครื่องโอเคเลยนะครับพวงมาลัยไม่มีสั่นไม่มีสะท้านนะ ง่ายๆเลยนะเวลาแบบเช็คแท่นเครื่องอะไรพวกนี้เข้าเกียร์ถอยรู้เลยนะสั่นมากสั่นน้อยนะครับหรือไม่ก็ ถ้าเป็นอาการหนักจริงๆจอดเฉยๆนะก็สั่นนะครับแต่นี้เข้าเกียร์ถอยแล้วพวงมาลัยยังนิ่งอยู่นะครับก็ หมดปัญหาเรื่องไอ้แท่นเครื่องไปนะครับ แล้วก็มีม่านหลังไฟฟ้ามาให้นะสำหรับคันนี้นะครับแล้วก็คันนี้มีเซ็นเซอร์รอบคัน feel นะครับนะ feel การขับขี่ของเขานะครับกับถ้าเทียบไปมันก็จะอยู่ gen เดียวรุ่นเดียวกับของพวก Accord ใช่ไหมอันนี้ผมบอกเลยว่าก็จะแบบแนวผู้ใหญ่หน่อยนะสำหรับ Camry นะครับก็จะแบบนิ่งๆนะครับนิ่งๆนะดูมันๆนิ่งๆนะครับส่วน Accord นี่ก็จะเป็นแบบวัยรุ่นหน่อยนะสปอร์ตหน่อยนะครับก็ feel เป็นคนละ feel กันอยู่แล้วนะครับนะถ้าเรื่องความคงทนนะครับความอืดผมบอกเลยว่าผมยกให้โตโยต้าแน่นอนนะครับ นะแต่ถ้าเป็นเรื่องรูปลักษณ์รูปโฉมภายนอกเนี่ยผมบอกเลยว่า Accord ก็ค่อนข้างโอเคนะครับเพราะว่าทรงเขาเหมือนสปอร์ตอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็จะแบบอย่างที่ผมบอกไปแคมรี่ก็จะแบบเป็นแนวผู้ใหญ่หน่อยนะครับนะ อึดทนนะครับบอกเลยว่าโตโยต้ากินขาดแน่นอนนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เซ็นเซอร์รอบคันพูดไปแล้วนะประมาณนี้นะสำหรับด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะว่า เจ้าแคมรี่ตัวนี้เขาให้อะไรเรามาบ้างนะครับ โอเคนะครับก็มานั่งด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกต feel ดีๆนะครับนะสำหรับHonda นะครับถ้าเทียบกับพวกก็เป็นตัว Accord ใช่ไหม ก็บอกเลยว่าตัว Accord เนี่ยผมบอกเลยว่าค่อนข้างใหญ่นะครับค่อนข้างใหญ่กว่านะครับแต่ทำไม Camry ถึงนั่งสบายกว่าดูสภาพเบาะดีๆครับดูจากเบาะดีๆนะผมบอกเลยว่า Camry เบาะใหญ่มากๆนะครับนุ่มด้วยนะคือมันให้ feel แบบว่าหรูหรูขึ้นไปนะครับนะผู้บริหารอะไรพวกนี้นะครับถามว่า Accord สวยไหม Accord ก็สวยนะครับแต่ผมบอกเลยว่า feel ถ้าเป็น feel การนั่งนะผมให้ Camry นะครับเพราะว่าเบาะค่อนข้างใหญ่แล้วก็ค่อนข้างนุ่มนะครับนะด้านหลังก็จะมีแอร์หลังมาให้นะครับนะคู่หนึ่งนะครับแล้วก็ที่วางแขนนะครับวางแก้วได้2ใบนะ แล้วก็ด้านหลังนี้ก็สามารถเปิดได้นะครับก็ช่องเก็บของนะครับ ไม่มีเลยนะครับ <laughs> คันนี้ เหมือนจะขับคนเดียวจริงๆนะครับนะเพราะว่าผมสังเกตดูจากเบาะข้างหลังเนี่ยคือแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะครับเบาะไม่ยับเลยนะเบาะไม่ยับเลยนะครับ ก็โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับ Camry นะก็สนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ Toyota Camry นะครับ 2.5G นะราคา 515,000 บาทเท่านั้นนะครับผมบอกเลยว่าถูกจากป้ายแดงเยอะมากๆนะครับลดลงมาแบบจัดๆเลยนะครับลูกค้าเครดิตดีนะครับฟรีดาวน์ได้นะครับแล้วก็คันนี้นะผ่อน 8,000 เท่านั้นนะไม่ถึงหมื่นเลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูหน้าห้องเครื่องกันนะครับผมว่าคันนี้ service อะไรไปแล้วหรือยังนะครับไป โอเคนะครับเดี๋ยวมาต่อที่หน้าห้องเครื่องนะอันนี้ก็อีกหนึ่งปัญหาที่เราเจอสำหรับ คันนี้นะครับก็จะเป็นโช้คค้ำฝากระโปรงนะครับโช้คค้ำฝากระโปรงนะตัวนี้โช้คมันเสียแล้วนะครับก็เดี๋ยวเปลี่ยนให้ไม่ต้องห่วงนะครับนะฝากระโปรงใหญ่ๆนะครับมีแผ่นกันร้อนพร้อมนะแล้วก็หัวน็อตต่างๆนะครับเป็นน็อตต่างๆนะสันต่างๆยังอยู่ครบนะครับสำหรับคันนี้ก็การันตีไปเลยนะครับว่าไม่มีชนแน่นอนนะครับสำหรับด้านหน้านะ เห็นไหมหัวน็อตไม่มีถอดเลยนะครับเหลี่ยมยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็ดูจากคร่าวๆคันนี้นะผมดูแล้วน่าจะ ยังไม่ได้ถ่ายของเหลวไม่แน่ใจว่าไปช่างหรือยังนะดูจากสภาพแล้วน่าจะยังนะครับก็เดี๋ยวผมลองเช็ครายละเอียดกับทางทีมพี่ตั้มอีกทีนะครับว่าคันนี้มีไป service แล้วหรือยังนะครับโอเคด้านหน้านะครับคานเคิร์นต่างๆนะ เห็นไหม ขาไฟนะครับไม่มีแกะไม่มีถอดเลยสำหรับคันนี้นะครับ โอเคเลยนะครับ สภาพดีสภาพดีมากเลยนู่นเห็นไหมกว้างๆเลยนู่น สภาพโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแคมรี่คันนี้นะก็เดี๋ยวลองเช็คอีกทีนะครับว่าคันนี้ service อะไรไปบ้างนะแต่ดูจากของเหลวเมื่อกี้น่าจะยังไม่ได้เข้าศูนย์นะครับโอเคแต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับก่อนลูกค้าจะออกเนี่ยผมเช็คของเหลวให้พร้อมอยู่แล้วนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับน้ำยาหล่อเย็นนะครับแล้วก็ช่วงล่างนะไม่ต้องห่วงโอเค นะครับสำหรับวันนี้ก็ผมฝาก Toyota Camry คันนี้ด้วยนะครับเครื่องยนต์ 2.5G นะครับรถปี 2012 ไมล์อยู่ที่แสนต้นเท่านั้นนะสำหรับคันนี้นะครับราคา 515,000 บาทนะครับแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆของเราช่วงนี้เยอะมากๆนะครับช่วยผ่อนก็มีขับฟรีก็มีใช่ไหมขับฟรีก็มีดอกเบี้ยพิเศษก็มีนะครับคือเยอะมากๆนะสำหรับโปรโมชั่นช่วงนี้นะครับแล้วก็ของแถมอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดเราในคลิปต่อๆไปนะสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ฮะโอ้ นี่โอ้ลืมเลย ฮะภาษีนะครับปีหน้าตุลาปีหน้านะครับขับไปยาวๆอันนี้ไม่ถึงเดือนตุลาเลย ทำไมเขารีบต่อกันวะ <laughs> ยังไม่ถึงเดือนตุลาเลยเขารีบต่อวะ